คลิปนี้เรามา ดูจังหวัดเลยนะครับอันนี้ก็เดินทางมาจากวังสะพุง เข้าเมืองแล้วครับ ก็จังหวัดเลยง่ายๆนะครับมีสนถนนไม่ซับซ้อนนะครับคือถนนหลักก็มาจาก วังสะพุงก็เข้ามาในเมืองนะครับก็จะเจอห้างต่างๆมีครบนะครับจังหวัดเลย มีครบทุกห้าง ที่ เป็นห้างหลักๆนะครับก็ จังหวัดเลยเนี่ยอาชีพหลักก็คือการปลูกพืช พืชที่ปลูกก็คือมียางพารา ปลูกเป็นจังหวัดแรกๆของภาคอีสาน อ้อยอันนี้ก็มีอ้อยนะครับมีโรงงานน้ำตาลถึงสามโรง นะครับอยู่ที่อำเภอเอราวัณและกิ่งอำเภอผาขาว นะครับก็ นี่คือโรงพยาบาลประจำโรงพยาบาลเอกชนของจังหวัดเลยนะครับ เลยรามนะครับ ก็ เข้ามาก็จะสี่แยกไฟแดงนะครับก็ จังหวัดเลยเนี่ย เป็นแหล่งมีแหล่งท่องเที่ยวหลายๆจุด ที่เราเห็นก็คือ ภูกระดึงภูหลวงภูเรือภูบ่อบิดมีภูเขาเยอะนะครับ แล้วก็ มีเกจิอาจารย์ สายวิปัสสนาหลาย ท่านที่มาจากจังหวัดเลยอย่างเช่นหลวงปู่แหวนเนี่ย ก็ ท่าน เกิดที่จังหวัดเลยนะฮะแต่ว่าเดินธุดงค์ไป เป็นสายพวกสายหลวงปู่มั่นนะแต่ธุดงค์ไปสร้างวัดที่ดอยแม่ปัง จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดเลยในเศรษฐกิจ จะดีไม่ดีเนี่ยขึ้นอยู่กับยางพาราเป็นหลักนะครับแล้วก็ อ้อยนะครับแล้วก็พืชไร่อื่นๆบ้างข้าวโพด ก็มีน้อยลงนะครับเมื่อก่อนก็มีฝ้ายนะครับ มีเพลงรักสลายดอกฝ้ายบานนะเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วครับ และอีกส่วนหนึ่งก็คือ จะได้มีรายได้จากพี่น้องชาว ลาวนะครับ ชาวลาวก็ จะข้ามมาซื้อพวก ข้าวของเครื่องใช้โดยเฉพาะ ห้างต่างๆห้างแมคโครเนี่ยเสาร์อาทิตย์นี้จะเจอทะเบียนพี่น้องชาวลาวมาเยอะมากนะครับ มาในการซื้อของไปนะครับ ก็ตรงข้าม จังหวัดเลยมีด่านชายแดนก็คือ อยู่ที่อำเภอท่าลี่นะครับก็ไปแถวชัยบุรี นะครับแต่ว่า ชัยบุรีไม่ใช่เป็นเมืองใหญ่ของลาวนะครับ นะครับแต่ว่าเป็นเมือง ในการสร้าง เขื่อนพลังน้ำชัยบุรี ก็มี คนไทยไปทำงานก่อสร้างเขื่อนที่นั่นเยอะก็ กลับมาก็มาขึ้นเครื่องบินที่จังหวัดเลยนะครับกลับกรุงเทพนะครับหรือจะมาซื้อของก็ซื้อจังหวัดเลย สังเกตวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยจะมีรถทะเบียนลาว จะมีสีเหลืองถ้าป้ายทะเบียนสีเหลืองนะครับก็ข้ามมา ฝั่งเรานะครับ จังหวัดเลยที่เป็นจังหวัดที่อุดมสมบูรณ์นะครับ ฝนตกดีนะครับไม่แล้งครับ ที่อย่างนึงคืออากาศเย็นทั้งปีนะครับ อย่างภาคกลางนะครับ ก็เฉลี่ยประมาณต่ำสุดคือประมาณแปดบางทีก็ติดลบก็มีบนยอดดอยแล้วสูงสุดคือสี่สิบ แต่ที่นี่จะอากาศจะ ไม่เหนียวตัวเหมือนภาคกลางมันจะเป็นอากาศแบบ ร้อน ร้อนแบบร้อนแรงนะครับไม่ใช่ร้อนเหนียวตัวเหมือนภาคกลางนะครับ ก็ คนที่จะมาจังหวัดเลยเนี่ย นอกจากนึกถึงเชียงคานแล้วก็ มีแหล่งท่องเที่ยวอื่นอีกหลายๆที่นะครับ ภูป่าเปาะนะครับ นะครับ กุ้ยหลินเมืองไทยนะครับ นะ อันนี้ก็คือ ผ่านเข้ามาตัวเมืองแล้วนะครับ ตรงกลางก็ปลูกดอก โคนนะครับบานสะพรั่งนะครับ ใกล้ถึงจุดกลางเมืองแล้วครับ ที่จะเห็นเสาธงชาติสูงๆก็คือศาลากลางจังหวัดเลยนะครับตรงนี้ก็คือ เป็น จุดกึ่งกลางของจังหวัดเลยสังเกตยังไงครับ ก็สังเกตแยกที่มีโรงพยาบาลประจำจังหวัดเลยเนี่ยก็ถือว่าเป็นโรงพยาบาลที่ ใหญ่และทันสมัยนะครับก็เป็นที่พึ่ง ของพี่น้องในพื้นที่และพี่น้องชาวลาว นะครับ ก็ใหญ่นะครับมีตึกอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ตึกใหญ่อยู่สี่ตึกนะครับก็เป็นที่พึ่งพาได้นะครับ ก็เมืองเลยนี่มาเที่ยวได้ตลอดนะครับ ไม่จำเป็นต้องมาเที่ยวหน้าหนาว นะครับ เที่ยวได้ทุกฤดูนะครับ เมืองเลยถือว่าเป็นเมือง สะอาด ดีนะครับเพราะผู้ว่าคนที่แล้วคือ ท่านผู้ว่าวิโรจน์ จีระรังสรรค์เนี่ยก็ รณรงค์เรื่องความสะอาดมากนะครับ เพราะฉะนั้นจังหวัดเลยเป็นเมืองที่น่าเที่ยวสะอาดนะครับก็ มานะครับจังหวัดเลย เมืองเล็กๆแต่มีเสน่ห์นะครับตรงนี้คือจุดกลางของ จังตัวเมืองแล้วครับ ซ้ายคือส่วนราชการขวาคือเข้าไปตลาดเก่าตัวเมือง ไม่งงนะครับไปจังหวัดเลยเนี่ยเส้นทางไม่งงเข้าง่ายออกง่าย ก็ขี่ตรงไปเรื่อยมันหนึ่งกิโลนะจะเป็นแยกกมศูนย์ นะครับซ้ายก็ไป ภูเรือขวาก็ไปเชียงคาน นะครับ แม่รถ เยอะนะครับรถติดพอได้อยู่จังหวัดเลยเนี่ยรถติดอยู่ นะครับ เศรษฐกิจดีนะครับสมัย ที่ มียางพาราบูมๆเนี่ย รถเนี่ยใครกรีดยางปุ๊บเนี่ย ศูนย์รถยนต์เนี่ยก็จะเข้าไปหาเอารถไปให้ ว่าจะเลือกรุ่นไหนได้เลย ซ้ายนี่คือศาลากลางนะครับ ขวานี่โรงพยาบาลประจำจังหวัดนะครับ นะครับเลยไปอีกประมาณ ไฟแดงที่สองก็เป็นแยกกิโลศูนย์เป็นสามแยกอย่างที่พูดเมื่อกี้นะครับ อยากให้มาเที่ยวจังหวัดเลยนะครับ ครับจบคลิปเพียงแค่นี้